เอาเลย เดี๋ยวมาเลยเอาเลย โชว์ควันจะหน่อยนึง โอเค
สวัสดีครับเพื่อนๆมิตรรักแฟนชม หัวใจมีตีน Ontheway นำเพื่อนๆมาที่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ มาดูครับร้านลูกชิ้นยืนกินพ่อหวังลูกชิ้นนะครับมีแบบทั้งปิ้ง และแบบนึ่งสมุนไพรนะครับที่นี่ไม่ใช่บุรีรัมย์ แต่ว่ามีลูกชิ้นยืนกินที่รสชาติอร่อย รับรองว่าไม่แพ้ที่บุรีรัมย์ก็แล้วกันนะครับ เพื่อนๆจะยืนรับประทานที่หน้าร้านหรือว่าซื้อกลับไปรับประทานที่บ้าน ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับขายดีแค่ไหนอย่างไรเราไปพูดคุยกับ ร้านค้าร้านใกล้ร้านเคียงแล้วก็พูดคุยกับแขก พูดคุยกับลูกค้าสิครับไม่ใช่แขกที่มาซื้อลูกชิ้น ที่ร้านนี้กันครับ
ร้านลูกชิ้นนี่เข้ามาทุกวันไหมครับแม่
มาทุกวันจ้ะ
แล้วแม่มาทุกวันไหม
มาทุกวัน
ไข่เขาเรียกไข่อะไรครับเนี่ย
ไข่ข้าวไข่ลูก
ไข่ลูก
ไข่ลูก
หน่วยจักบาทไข่นี่ครับ
เมื่อละห้าบาทจ้ะ
ขายถูกเนาะ ขายถูก
ไม่วัน
เอาขายถูกขายถูกไง
ขายถูก
ขายราคาถูก ขายให้พ่อแม่พี่น้องได้กินเนาะ
ให้ให้ให้ประมาณพอประมาณ
ครับประมาณห้าบาท
ร้านสาขาบอก อยู่สองพันกว่าบาทนะ
สองพัน
สองพันสามพันแต่ก็ไม่ นั่นละอยู่ระหว่างนี่ละ
มือละสองพันเนาะ
สามพัน
เดือนหนึ่งกับหกหมื่น
อยู่ซ้ำนี่
บอบรุษนี่เนาะ
เช่นขายดีครับขายน้ำบ่ทัน
กินขายแต่ว่าขายดีกว่านี้ได้ล่ะเมื่อร้อยโล
ได้ โอ้นี่แล้วว่าประมาณสามสิบโลแล้วว่า
มีหน่อยได้ไหมนะ
จ้ะแม่สี่สิบค่ะสองสี่หกแปด เอาแล้วหนูเฮ็ดให้แล้วเพราะว่า
แซ่บปะ
ถามใครถามพี่บอก
ถามเออถามพี่เหรอ
โอ้ยเจ้าประจำเขาบอกไปซื้อมืออื่นก็บอกให้มาซื้ออยู่นี่
บ่ อ๋อ ครับเขาฝากซื้อนะ
กินเถอะไม่ไปฝากแล้วกินเองนี่ล่ะ
กินเอง สองร้อย
ว่าอยากให้ลูกสาวมาซื้อมันหนางอกขี้ขานใส่มัน
เจ้าบ่เบื่อสิกินแต่ลูกศิษย์มื้อวานก็กินมื้อนี้ก็กิน
อ๋อ เอาคนเฮาเนาะคือว่าล่ะ
อืมมักเนาะ
คนเฮามักคือว่าล่ะ
แล้วเหรอ
สวัสดีครับเพื่อนๆมิตรรักแฟนชมวันนี้ นำเพื่อนๆมาที่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับมาพบกับร้านลูกชิ้น พ่อหวังลูกชิ้นปิ้ง แต่นี่คือลูกหวังนะครับลูกของพ่อหวัง เบิ่งกันเด้อแล้วว่า
แม่หนูเองขายใคร
พ่อแม่ขายใคร คุมตลาดแล้วนี่
แม่หนู
เดี๋ยวขออนุญาตเปิดนะครับว่ามีอะไรบ้างนะฮะ
ได้
present หน่อย present หน่อยมีอะไรบ้างในลูกชิ้นนึ่ง
มี มีหมูมีปลา มีเอ็นเนื้อค่ะฮอทดอกจัมโบ้กับฮอทดอกชีสแล้วก็เอ็นไก่ค่ะ
ฮอทดอกจัมโบ้นะครับเบอร์เริ่มเลยนะแต่แค่ราคาแค่
ค่ะ เอาไข่ละคะไข่ข้าวไข่ลูกคะ พี่พูดไปก่อนนะ
โอเคครับผม
เดี๋ยวหนูมา
ขายไข่ด้วย
ตอนนี้แม่ค้าลูกชิ้นนั้นไปขายไข่ให้คุณแม่อยู่นะครับ ก็มาดูครับที่ร้านลูกชิ้นก็มีแบบนึ่งสมุนไพรครับผักบุฟเฟ่น้ำจิ้มนั้นจิ้มหน้าร้านเลยก็ได้หรือว่าจะ นำกลับไปรับประทานที่บ้านก็ได้นะครับ มีทั้งลูกชิ้นเนื้อ ปลาหมึกย่าง ลูกชิ้นหมูนะครับ ลูกชิ้นไก่ อร่อยมากครับเพื่อนๆฮะ นึ่งกันแบบสดๆนี่ครับผักมีกระเทียมมี ต้นหอมมีพริกทอดพริกขั่วนะครับมีมะระ
อุ้ยวันนี้เอ็นอุ้ยอุ้ยมาพี่วันนี้เอ็นเนื้ออร่อยนะ
มีสะระแหน่
เนี่ย เนื้ออันไหนเนื้อครับ
อืม มันไม่เหมือนวันนั้นนะเอ็นเนื้อวันนั้น
กลับมาแล้วครับแม่ค้าของเรา
ใช่ไม่ สิบสิบบาทแล้วมั้ง
นี่เอ็นเนื้อเหรอเอ็นเนื้อสิบบาท
เอ้ยพี่แต่มันอร่อยจริงๆนะ
ด้วยสองเอ็น ขายเก่งนะเนี่ยวันนั้นก็บอกหมูอร่อย
นี่ไงพี่คนมากินตลอดฮะ
พี่ลองหมูหนูหรือยังเวลาเรากินเออเนื้อไปแล้วนะหมูหนูอร่อยมากเลยนะ น้ำจิ้มมีแบบซีฟู้ดแล้วก็น้ำจิ้มอะไรนะที่บอก
น้ำจิ้มลูกชิ้นน้ำจิ้มหวานค่ะ
ตักตักโชว์หน่อยสิมันจะเดือดๆนะ
ใช่มันจะหนืดหนืด มันเป็นน้ำจิ้มมะขามเปียกอะพี่
เหรอ
ใช่ใช่
หม้อเบอร์เริ่มเลยนะขายหมดเลยนะฮะ
ขอบคุณค่ะที่มารีที่มา ใช่
วันหนึ่งเขาบอกได้วันละหมื่นเลยเหรอขาย
โอ้ไม่ถึงพี่โอ้ถ้าได้ก็ดีใจแล้วค่ะ
วันวันเท่าไหร่บอกได้ไหม
ฮะ
กำไรวันเท่าไหร่
ห้าร้อยบาทก็ดีใจแล้วค่ะพี่
โอ้น่าจะได้เยอะกว่านั้นนะไม่ห้าร้อยหรอก
ห้าร้อยก็ดีแล้วนะเอาเอ็นเนื้อเหรอคะ หรือว่าเนื้อธรรมดา หมูพี่หมูหนูมีแต่ย่างได้ไหม ไม่ ได้เอาหมูไม้หนึ่งเหรอคะ ได้มีที่คีบอยู่นะ
ลูกชิ้นพี่มีกี่แบบครับมีกี่อย่าง
เอ่อมีหมูเอ็นเนื้อเนื้อค่ะ
มีหมู มีหมูเอ็นเนื้อแล้วก็มีเนื้อเลยนะครับ
ใช่เอ็นไก่ไงพี่
ฮอทดอก
ฮอทดอกห้าบาท
มีแบบปิ้งและแบบนึ่งนะครับ
เดี๋ยวอยากดูไม้ละห้าบาท
ไม่มีครับหมด <laughs> เคยมากันทรลักษ์เมื่อสิบปีที่แล้วอ่ะผมก็เคยมายืนกินอย่างนี้แหละ แสดงว่าร้านเปิดนานแล้วใช่ไหมครับนี่
ใช่พี่สิบปีน่าจะเจอพ่อหนูนะ
เหรอ
ใช่ เจอหนูเหรอ เจอหนูใช่ไหมหรือเจอพ่อ
จำไม่ได้หรอกเจอใครแต่ว่าจำจำร้านลักษณะนี้น่าเจอพ่อครับ
เจอพ่อแน่นอน พ่อแน่นอนเพราะตอนนั้นหนูยังไปเรียนหนังสืออยู่เลย
เหรอ อืมเราก็มาสานต่อเลยนะ ลูกชิ้นนี่ทำเองเหรอครับ
ไม่ค่ะ รับมาเหมือนกันค่ะพี่
รับมาใครโยนครับผมถึงรับมา
ใช่ บริษัทโยนมาแต่ไปเอาเองนะ
<laughs> บริษัทโยนมานะฮะ เปิดทุกวัน
ของกันทรลักษ์มันมีไม่เยอะหรอก
เปิดทุกวัน สิบเจ็ดนาฬิกาจนถึง
ขอบคุณค่ะ
ของหมด
พี่ว่าหมูหนูอร่อยไหม
นะครับ
โอ้มันเป็นหมูอุบล อาทิตย์หนึ่งจะมีครั้งแต่ส่วนมาก ถ้ามันหมดก็คือยังไม่ได้ไปเอาก็ยังไม่ถึงวันนะ
อันไหนอาทิตย์ละครั้งนี่แหละครับ
ใช่แล้วก็เอ็นไก่ฮอทดอกนะ
เหลืออีกไหม ขอชิมหน่อยสิ
นี่ไง ชิมกับเพื่อน
อันนี้ของเขาไงอันนี้กินกินเป็นเรื่องเป็นราวเลยไม่ชิมหรอกเออ
โอ้จริงเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ขอชิมซื้อซื้อ ขอชิมหรือว่าอยากมาซื้อเหล้าเนาะ <laughs> แล้วก็กินกับหมูแล้ว ซื้อขอซื้อ
เดี๋ยวหนูอุ่นกัน
เวน อ่า ลูกค้านี่เข้าตลอดเลยนะ
เพิ่งมีคนที่อะไรตอนแรกก็มีพี่สองคนนั่นแหละ
<laughs>
เข้าตัว
เราขายไม่แพงด้วยนะไม้ละสิบบาทกับห้าบาทนะครับ แต่ไม้ละห้าบาทหมดนะครับ
เนื้อแต่ไม้ละสิบ
ไม้ละสิบ
ห้าบาทหรือสิบบาท
อ่า
พี่
ฮะ
พริกรอด้วยหน่อยเด้อ
โอ้ได้ได้ครับ
พริกเนี่ยพี่ผักได้พริกรอนะพี่
โอเคเดี๋ยวพี่ให้ไปไหนอ่ะ
ไปเอาผักที่ไม่
โอเคครับผม
ใช่
นี่นะครับเป็นพ่อค้าจำเป็นด้วย <laughs> พลิกรอหน่อยแล้วอะ
ครับต้องไม่ไม่ กินลูกชิ้นแล้วก็ต้องกินเขาแล้ว
ร้านพ่อหวังลูกชิ้นปิ้งนะครับตั้งอยู่หน้าตลาดขี้ตม อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษหากเพื่อนๆได้ดูคลิปแล้วก็ผ่านไปนะครับ ลองแวะชิมดู แนะนำนะครับร้านนี้ไม่ผิดหวังในความอร่อยครับ คลิปนี้ลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ